ผมเองก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะครับ
พรรคประชาชนโอกาสที่จะสดใสก้าวหน้าเหมือนที่ก้าวไกลวาดหวังไว้หรือจะเป็นคิวต่อไป
ต้องบอกว่าเป็นถนนเส้นที่3หลังจากเดินไป2เส้นแล้วไปไม่สุดทั้งอนาคตใหม่ก้าวไกลหลังจากนี้พรรคประชาชนจะไปนำพรรคอุดมการณ์สีส้มเนี่ยไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ต้องมาติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Nation Insight สบายๆกันทุกวันศุกร์นะครับ เราพูดคุยกันที่เดิมเช่นเดิมในบรรยากาศที่มีร้านกาแฟ Nation สยามคอฟฟี่อยู่ข้างหลังนะครับ
แต่
แต่เรื่องที่เราจะคุย
ดูไม่สบายนะ
ไม่สบายครับวันนี้เราจะวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าด้วยเรื่องของ
ดูไม่สบาย
พรรคประชาชน
นะ
โอกาสที่จะสดใสก้าวหน้าเหมือนที่ก้าวไกลวาดหวังไว้หรือจะเป็นคิวต่อไป
อันนี้ต้องติดตามนะครับต้องบอกว่าเป็นถนนเส้นที่3หลังจากสีส้มเดินไป2เส้นแล้วไปไม่สุด
<laughs>
ไปสุดไม่ได้เพราะต้องยุบเลิกทั้งอนาคตใหม่ก้าวไกล
<laughs>
พรรคประชาชนจะเป็นถนนสายที่3 หลังจากนี้พรรคประชาชนจะไปนำพรรคอุดมการณ์สีส้มเนี่ยไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ต้องมาติดตามนะครับทำไมเขาตัดสินใจเอาพรรคประชาชนเดิมเนี่ยมีก้าวใหม่ถิ่นกาขาวจะเปลี่ยนเป็นชื่อก้าวใหม่สุดท้ายเป็นประชาชนโย
ครับ ครับ นี่ ผมเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยเขาตกผลึกเรื่องหนึ่ง
ครับ
สัญญาณออกมาชัดจากสิ่งที่พิธาพูด ชัดจากไหมสิริกัญญาพูดและอมรรัตน์โชคประมิตรกุลพูดบอกว่า ประชาชน คือ ฐาน ที่ชุดใหญ่ที่สุดที่ทำให้
ครับ
อนาคตใหม่ก้าวไกลเติบโตมาได้จนบัดป่านนี้เพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่าประชาชนเนี่ยมันเป็นชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์
ชื่อศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับตอนที่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคแล้วขึ้นเว็บไซต์และทิ้งท้ายเราเดินไปประชาชน
ใช่ เห็นไหม มันเป็นสัญญาณบอกชัดว่าก้าวไกลที่ เติบโตขึ้นมาปัจจุบันจนทะลุ 14ล้านเสียง
ครับ
ยังพึ่งพาเสียงจากคนส่วนใหญ่ที่จะทำให้กิจกรรมทางการเมืองเขาเดินหน้าต่อไป
นั่นก็คือการได้มาซึ่งอำนาจและก็เส้นทางทางการเมืองการเติบโตเนี่ย พรรคก้าวไกลที่จะเป็นประชาชนนี่คิดว่าประชาชนเท่านั้นที่จะทำให้เขาทะลุทะลวงไปสู่การบริหารอำนาจ และก็จะใช้ประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ
ประชาชน
ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินทีนี้พรรคประชาชนตอนนี้มีการเคาะแล้วตั้งแต่คืนเมื่อวานนี้
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคุณไหมสิริกัญญาตันสกุล กับ คุณเท้ง
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิเนี่ยสุดท้ายพลพรรคก้าวไกลเนี่ยเลือกผู้นำใหม่ชื่อ
ณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิครับณัฐพลคือสสเท้ง
และเละ ครับ
ลงเขต28นู้นฝั่งทน
ครับ
และสสเท้งในก่อนหน้านี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนะ
ตั้งแต่อนาคตใหม่
เชี่ยวชาญ ตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วก็เคยใช้อาคารของคุณพ่อของบริษัทเนี่ย
ครับ
มาเป็นที่ทำการของพรรคตอนนั้น
และก็ สสเท้งเนี่ยนอกจากจะอย่างนั้นแล้วเนี่ยเป็นคนมีบทบาทในการที่จะอบรมปั่นโซเชียล
ดังนั้นวันนี้นะครับที่ผมเองก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะครับก็สามารถที่จะออกมาพูดสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้อย่างตรงไปตรงมาว่าภารกิจของผมและพวกเราต่อจากนี้กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคทีมงานของพรรคทุกคนครับ เรามีภารกิจที่จะทำให้เราสามารถสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าเป้าหมายที่เป็นขั้นต่ำของพวกเราเราคิดว่าเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวได้อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
อีกคนหนึ่งนะ
ครับ
สลาวุธใจหลัก ติงนี่ก็เชี่ยวชาญเรื่องอะไรพี่ช้าง
เรื่องซื้อ
รู้ไหมว่า เรื่องก้าวไกลที่เติบโตในเรื่องของการทำสื่อตามสื่อความกับสังคมทั้งหมด
ติ่งฟ้าเดียวกันนี่เหรอ
ติงสลาวุธนี่แหละเป็นคนทำ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้สลาวุธมาทำหน้าที่เป็นอะไร
เลขาธิการพรรคเพราะฉะนั้น
เลขาธิการพรรค ประชาชน
จับแล้วเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการเติบโตจากอนาคตใหม่มาก้าวไกลที่ทำให้ประชาชนรับรู้ได้เนี่ยมาจากเรื่องโซเชียล
ใช่
เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ผู้นำที่เก่งโซเชียลล่ะคราวนี้บริหารอย่าลืมนะครับตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับมีชื่อคุณเท้งเนี่ยว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ด้วยนะ
ใช่ตอนนั้นโอ้โหจะให้เป็นพลังงานซะด้วยซ้ำนะ
ครับ พลังงานกับ DES หรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นจากโครงสร้างของพรรคประชาชน
ครับ
วันนี้ตั้งแต่เที่ยงนั่นนะไปรายงานตัวกันหมด แล้วจะมี
ตกลงคนอีกคนหนึ่งจะไปรายงานตัวไหม
ลุ้นอยู่เขาบอกว่าลุ้นอยู่ไปรายงานตัวกันหมดเสร็จแล้วจะเปิด
ลุ้นอยู่
รับบริจาค
อ๋อ
ทางอิเล็กทรอนิกส์ทางออนไลน์นะ
ย้ายที่ทำการได้ไหม
ยังอยู่ที่เดิมก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาไปย้ายที่ทำการแถวรามคำแหง
อ๋อก็คือว่าอยู่ที่ไทยสมิตก่อน
ใช่แล้วก็ move
แล้วก็จะ move ออกมาเพื่อที่จะทำให้ ภาพลักษณ์ว่าไม่ใช่พรรคของคุณธนาธร
แต่จริงๆคือพรรคของธนาธรรอบนี้เพราะอะไรพี่ช้าง
ครับ
ไปดูโครงสร้างคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ได้เลยนะ เลือดเนื้อเชื้อไขธนาธรแทบทั้งสิ้น ธนาธรเดิมมีเพื่อนรักอยู่สองคน หนึ่งต๋อมชัยธวัฒน์
ตอม ซึ่งถูกตัดสิทธิ์รอบนี้
สองคือติ่งสราวุธใจกล้า นี่เพื่อนรักเลย
ใช้บริการต๋อมไปแล้ว
ใช่
ต๋อมหมดสิทธิ์แล้วต้องใช้บริการติ่ง
ติ่งเห็นนะต่อมาในโครง
ปกติเนี่ย เลขาธิการพรรคคนใหม่เนี่ยคุณติ่งเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังนะ
อยู่เบื้องหลังปกติทำงานด้านมันสมอง
คราวนี้ ไม่มีคนแล้วไง
ไม่มีคนก็ต้องเอาคนขุนพลออกมาแล้วตอนนี้อีกฟากหนึ่งเนี่ยถ้าไปดูนะ
อ๋อ ครับ
รอบนี้ สองขุนพลเดิม กลับมา comeback แล้วส่งคนของตัวเองไปประกบร่างในพลังประชาชน หนึ่งคนถ้าไปดูนะ
ไม่ใช่พลังประชาชนพลังประชาชนถูกยุบไปแล้ว
ประชาชน หนึ่งคือทีมธนาธร หนึ่งคือทีมของปิยบุตร นี่ ยกแผงเลย
แปลว่าอะไรนะคนอำนาจจากอนาคตใหม่มาเต็ม
มาเต็มๆเลยรอบนี้และเป็นขุนพลที่บางคนนะเป็นทั้งทุนเป็นทั้งมือปฏิบัติการด้วยนะ
ฮะ
ชัดเจนที่สุดประชาชนรอบนี้แต่มันจะคึกคักมันจะสดใสเหมือนตอนพิธาทำก้าวไกลหรือเปล่า
อันนี้ต้อง
มันวัดกันที่เท้ง
มาวัดกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับนอกตอนที่คุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ต้องบอกว่าได้รับ popularity มากกว่าคุณธนาธร
มากกว่าเพราะตัวต
นะ เพราะตัวตน
นบทบาท
คือพร รคด้วย
หน้าตา
ความเป็นออปป้า
ใช่
ของคุณพิธาด้วย
ใช่
นะ
ดูแล้วพิธากลายเป็นพ่อภายในพริบตาล่ะ
ใช่ทีนี้ คุณเท้งพี่เท้งเนี่ย จะกลายเป็นออปป้าได้ไหม
พี่เท้งเนี่ยหน้าตาท่าทางถอดแบบมาจากธนาธรแทบจะ 100% เลยอ่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็ยาก
เพราะฉะนั้นความ popular ไม่เหมือนพิธาแน่นอน
แต่ว่าคนเราเนี่ยนะพี่โอเมื่อมีตำแหน่งแล้วบารมีอาจจะเกิดทีหลังนะตอนเดิมเนี่ยคุณพิธาก็ยังไม่ได้เกิดบารมีขนาดนี้ นะพอได้เวทีในการอภิปรายการโต้วาทีการอะไรเงี้ยบารมีเปล่งปลั่งนะมีคนในพรรคก้าวไกลและก็คนในอนาคตใหม่บอกว่าคุณพิธาเองเนี่ยมาดังแรงๆเอา3 เดือนก่อนเลือกตั้ง ก่อนหน้านั้นยังไม่ดังแรงนะ
แต่พิธาเขาสามารถที่จะสร้างตัวเองจากบุคลิกของตัวเอง
พิธาเนี่ย
จาก การพูดคุยจากการฉับไวในการตอบโต้ซึ่งหน้า
พิธาเนี่ยพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย เกิดครั้งแรกนะตอนเป็นสสอนาคตใหม่อภิปรายเรื่องงบเกษตรกัดกระดุมผิดเม็ด
โอ
โอ้โห้ คราวนั้นแหละ แม่ยกตึม
โดดเด่นเลย <laughs> ขนาดผมจำได้ขนาดอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยยังชมเลยนะชมในกลางสภาเลยนะ
ครับ ครับ
บทบาทของเสี่ยเท้ง กับบทบาทของเสี่ยติง
อ่า
สองคนนี้ที่จะนำพาพรรค
ครับ
ประชาชนไปข้างหน้าเนี่ยมันจะสดใสไหม
อ่า
มันดูได้จากอะไรดูได้จากอารมณ์ของคนก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้อารมณ์ของคนเมื่อยุบก้าวไกล
อืม
คนรุ่นใหม่มีปฏิกิริยานะ
มี
ดูที่จุฬา
ครับ
คณะนิติศาสตร์จุฬานักศึกษา
อ่า
สไตรค์
อ่า
ไม่ยอมเข้าห้องฟังอาจารย์จีรนิติหาวานนท์
อ๋อเนี่ย <laughs> อ๋อที่จะสอนอ๋ออาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษอ่า
ไปสอนเรื่อง ใช่ อีกมหาลัยหนึ่งก็ออกมา
ไม่รับ
พูดง่ายไม่รับเลย
ก็มันเป็นปฏิยานะยังไงก็ต้องรับผลนะไม่ใช่แค่ในประเทศต่างประเทศก็มีใช่ไหม
ครับ
ต่างประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งคำวินิจฉัยของศาลแต่สุดท้ายเนี่ยพี่โอ
ต่อ
รัฐธรรมนูญบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นที่สุด
ถือเป็นที่สุด อีกตัวหนึ่งนะที่จะเป็นจุดท้าทายที่สุดนะ
อ่า
ตอนนี้ยุบก้าวไกลในคำวินิจฉัยของศาลนะ ตัวหนึ่งที่คุมไว้อยู่นะ
อืม
คือการจัดกิจกรรมทางการเมืองที่ในรูปแบบลักษณะที่ก้าวล่วง
อืม นะ
เพราะฉะนั้นตัวประชาชนพรรคใหม่เนี่ยจะทำกันอย่างไรต่อไป
อ๋อไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วหยุดเลยเพราะว่า
หยุดเลย
สุดท้ายเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคนในก้าวไกล บางคนเนี่ยก็บอกว่าอย่าให้ศาลวินิจฉัยอย่างนี้แหละ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแฟนคลับ FC ก้าวไกล FC อนาคตใหม่เดิม FC ก้าวหน้าเนี่ยจะเรียกร้องให้เดินเรื่องนี้
เดินเรื่องนี้
ทีนี้ก็จะมีข้ออ้างแล้วว่าตอนนี้ประชาชนพรรคประชาชนเนี่ย เดินได้แต่ไม่สุดนะ
แสดงว่า112จะถูกพับเก็บไว้
ถูกพับเพราะว่าถ้าไม่พับก็ตาย
และ
อ่ะพี่โอเขาใช้ชื่อพรรคประชาชนพรรคประชาชนเป็นพรรคใหม่ไหม
ไม่ใหม่อะพรรคประชาชนเดิมที่ผมจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยหาเสียงที่สงขลาน่ะ
อ่า ครับ อ่า อ่า
พรรคประชาชนนำทีมโดย เฉลิมพันธ์ศรีวิกร
อ่า
กับวีรักมุสิกพงศ์สมัยนั้นนะ
วีระมุสิกพงศ์คนไปพูดปราศัยส่วนใหญ่ก็เป็นวีระมุสิกพงศ์
ไข่มุกดำแห่งอันดามันแกนนำไหนแกนนำคนเสื้อแดงไง
ไข่มุกดำ ครับ
แสดงว่าจิตวิญญาณของ ประชาชน
อืม
ที่เดิมทีเคยมีจะถูกถอดรูปออกมาใหม่
ครับ ก็ประชาชนเดิมเนี่ยนะเกิดขึ้นจากการแตกทัพของประชาธิปัตย์ในเหตุการณ์ 10 มกรานะคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกรและก็คุณ วีระมุสิกพงศ์ต่อสู้ไม่ชนะคุณพิชัย
คุณพิชัยรัตนกุล
รัตนกุล นะ ทำให้แตกทัพออกมา 31 คนตั้งพรรคประชาชนตั้งพรรคประชาชนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายเนี่ยนะคนที่นำทัพพรรคประชาชนคือวีระมุสิกพงศ์เนี่ยโดนจำคุกด้วยมาตรา 112
อุ้ย คุณทำเล่นไป
อ้าวผมจำได้ไปปราศัยที่บุรีรัมย์แล้ว
อ๋ออ๋อ
ผู้สมัครพรรคสหประชาไทย ไปฟ้องสหประชาธิปไตยไปฟ้องว่าเป็นการหมิ่นเรื่อง 112 โดนพิพากษาจำคุกไป 4 ปีต
จากคดีเนี่ยนะ
อนไปปราศัยอยู่ประชาธิปัตย์แต่ตอนจำคุกเนี่ยอยู่พรรคประชาชน
อุ้ย มันล่องลอยมันมี <laughs>
แต่สุดท้ายเนี่ยได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เขาบอกว่า เวลาที่เราเรียนรู้ อดีตจากประวัติศาสตร์เพื่อเอามาประกอบร่างในปัจจุบันและมองเข้าไปว่า
ฮะ ครับ ครับ
ร่องรอยที่มันเคยทำมาแหละมันมีบทเรียนอะไรถอดสูตรออกมา
ครับ ใช่
กรณีของประชาชนรอบนี้ จะเดินหน้าไปเป็นแบบนั้นสดใสหรือไม่อีกตัวหนึ่งที่จะวัด
คือ
วันที่ 10 สิงหาคมเนี่ย
วันที่10
จะมีการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่พบกับสมาชิกพบกับสก พบในกทมที่สเตเดียมวัน
ผมเข้าใจว่าคนล้นหลามแน่นอน
ผมเข้าใจว่าล้นหลามแน่นอน
คนล้นหลามแน่นอนแต่ว่าการเดินเนี่ยในทางการเมืองไทยนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ปัจจัยเนี่ยไม่ได้ขึ้นตัวเองประชาชนอย่างเดียวแต่ปัจจัยมันมีบริบทแวดล้อมอื่นๆแม้กระทั่งอย่าลืมนะครับอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ยฮึกเหิมมากว่าตัวเองได้รับเสียงโหวตแล้วนะสุดท้ายแปลก
พูดง่ายๆนะ อนาคตใหม่
ครับ
แปลงมาเป็นก้าวไกล ชนะศึกในการเลือกตั้ง
แต่แพ้สงคราม
แต่แพ้สงครามทุกมิติเลย
แพ้สงครามในการตั้งรัฐบาลและก็ไม่ได้ไปต่อ
ถูกตอนนี้ ทีมก้าวไกลที่แปลงมาเป็นประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยพยายามบอกว่าตอนนี้ เป็นการทำสงครามกับนิติสงครามอยู่
และเขาคิดว่าการเป็นพรรคประชาชนคราวนี้จะไปสดใสถนนสายที่3เนี่ยจะนำไปสู่ความรุ่งโรจน์และความสำเร็จ
เขาคิด
แต่เป็นอย่างนั้นไหมเขาคิดสิ ไม่คิดไม่คึกคัก
แต่ปัญหามันมาติดอยู่เรื่องนี้แหละเรื่องบุคลากร อย่าลืมนะชั้นหนึ่งธนาธร ปิยบุตรช่อพนิกา อันนี้ถูก
ครับ
ดรอปไป ต่อมาเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์เห็นไหมเป็น
ครับ
ชัยธวัฒน์ตุลาธนอันนี้นำทัพ ถูกสอยลงมาตอนนี้
อีก11คนคือทั้งหมดเนี่ยหายไปแล้ว27นะ
ใช่
จากอนาคตใหม่จาก ก้าวไกล
นี่แล้วถ้ากรณีของคุณเรืองไกร
เดี๋ย
ที่ไปร้องกับปปช.
วเราจะพูดกันแต่ผมจะบอกตัวอย่างนี้นะ
อีกล่ะ โอ้
กรณีของไทยรักไทยเห็นไหม
ครับ
ถูกยุบไป3รอบ ถูกยุบไป3รอบบุคลากรหายไป3ชั้น
แต่
และคนหวาดกลัวก็มีที่อยากเล่นต่อ
คนหวาดกลัว
ที่เคยอยู่ในบริบทแวดวงนะหวาดกลัวไม่อยากเล่นต่อแล้วก็นั่นนะฮะทีนี้เนี่ยความสดใส
ใช่
หรือ ที่พรรคประชาชนเส้นทางใหม่เนี่ยนะของอุดมการณ์สีส้มเนี่ยหวังเนี่ยมันจะสดใสหรือเป็นลายต่อไปล่ะ
อันนี้แหละที่เป็นประเด็นที่ทุกคนตั้งคำถามว่าแล้วประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยกลับมาแฮตทริกเหมือนกรณีคุณทักษิณโดนเปล่า
ซึ่งต้องติดตามครับ